สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ในรายการคุณเล่าเราขยายนะคะเราพบกันเป็นประจำแบบนี้ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีรวมไปถึงวันพฤหัสศุกร์ด้วยนะคะเป็นช่วงเวลาประเด็นทางสังคมกับภาคพลเมืองค่ะยังคงต้องตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมประเด็น #SaveChana นะคะหลังก่อนหน้านี้เราติดตามในช่วงธันวาคมนะคะมีมติครม.ชะลอโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะจังหวัดสงขลาชะลอไว้ก่อนแล้วก็ทำ SEA วันนี้มาฟังกันว่า SEA คืออะไรต้องทำอย่างไรกันบ้างตอนนี้อยู่ในจุดสตาร์ทอยู่ยังไม่เริ่มค่ะและที่สำคัญต้องติดตามความเคลื่อนไหวของชาวบ้านเครือข่ายจะนะ 36 คนที่เดินทางขึ้นมาสน.ดุสิตเมื่อวานนี้มาตามหมายเรียกเดิมค่ะ
วิกฤตโควิดเนี่ยคนที่รับมาทำงานที่บ้านไม่ว่าจะเป็นคนที่มาทำกงเด็กรุ่นไหนที่รับมาทำประมงเนี่ยเขาเลี้ยงตัวเองได้เขาเลี้ยงครอบครัวได้
ที่นราธิวาสก็มีทะเลแต่ว่าไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้ แต่ได้มาที่นี่ก็คือเป็นการเปิดโลกใหม่แบบเรียนรู้วิถีชีวิตของคนที่นี่อะครับ
รู้สึกดีรู้สึกภูมิใจที่ว่าแบบเราได้เผยแผ่ความรู้เกี่ยวกับความเป็นธรรมชาติของทะเลให้คนอื่นได้รับรู้
การที่รัฐบาลยอมรับในการทำ SEA ของนิคมอุตสาหกรรมจะนะเนี่ยมันจะทำให้ไม่เกิดปัญหาความขัดแย้งที่อาจจะทำให้สังคมไทยได้องค์ความรู้ใหม่ๆ
ตามกันต่อเรื่องคดีกันก่อนนะคะต่อเนื่องจากการที่ขึ้นมากรุงเทพมาทำเนียบเมื่อเดือนธันวาคมค่ะชาวบ้านโดนคดีไป37นะคะเป็น36บวก1เพราะว่า36คือชาวบ้านและอีก1คือนักศึกษาค่ะข้อสำคัญคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายละค่ะคุณผู้ชมเมื่อโดนคดีแล้วต้องเดินทางจากสงขลาขึ้นมากรุงเทพมหานครนะคะรายงานตัวค่ะหลังจากที่เกิดเหตุเกิดคดีสลายการชุมนุมกันเมื่อ6ธันวาคม 2564 มาที่สน.ดุสิตกรุงเทพนะคะแต่เมื่อวานกระทันหันนิดนึงค่ะมีการเปลี่ยนแผนก็คือโทรศัพท์ไปแจ้งชาวบ้านขณะที่ชาวบ้านกำลังเดินทางมาว่ายังไม่ต้องมารายงานตัวตามหมายเดิมนะคะแต่อย่างไรนานแล้วครึ่งทางค่ะเมื่อวานนี้ชาวบ้านก็เลยขึ้นมากรุงเทพและที่สำคัญหมายใหม่เนี่ยเรียกให้ชาวบ้านมารายงานตัวอีกครั้งหนึ่ง2 มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะชาวบ้านยังคงยืนยันในสิทธิการปกป้องฐานทรัพยากรของบ้านเกิดค่ะเมื่อมาแล้วหมายเดิมยกเลิกไปหมายใหม่ที่ชาวบ้านไปก็คือเดินทางไปให้กำลังใจเครือข่าย P-Move นะคะที่ตอนนี้เผชิญชะตากรรมไม่ต่างกันได้รับผลกระทบจากนโยบายของรัฐค่ะตอนนี้ P-Move ปักหลักชุมนุมเรียกร้องเรื่องสิทธิ์เรื่องที่ดินที่อยู่ที่ทำกินถึงวันนี้ P-Move อยู่บริเวณใกล้ๆทำเนียบรัฐบาลวันนี้วันที่ 8 นะคะล่าสุดเมื่อเครือข่ายจะนะไปถึงให้กำลังใจแล้วเราต้องติดตามรายงานสถานการณ์ที่นั่นจากครูกอเฉมสะอุนักข่าวพลเมืองจะนะรักถิ่นรายงานเรื่องนี้มาจากใกล้กับทำเนียบรัฐบาลค่ะ
พี่น้องเราเดินทางนะครับนับพันกิโล ไม่ว่าไกลสักขนาดไหนก็ตามนะครับแต่เราจะต้องยัดแต่จะต่อสู้นะครับในสิ่งที่เรากำลังเรียกร้องไปสู่ความชอบธรรมกับ แผ่นดินบ้านเกิดของเรานะครับ พี่น้องเราก็เตรียมตัวเดินทางนะครับไป รายงานตัวนะครับในรอบเช้าน้องคริยาของเราก็จะไปรายงานตัวนะครับที่สน.ปทุมวันนะครับ ทุกช่วงบ่ายนะครับพี่น้องเราไปรายงานตัวอีกครั้ง ที่สน.ดุสิตนะครับเรายอมรับ ชะตากรรมร่วมกันนะครับในเมื่อการต่อสู้ของเรา เรายังยืนยันยืนยัดในการเรียกร้อง ให้ได้มาซึ่งการมีส่วนร่วมที่จะออกแบบ การพัฒนาของหมู่บ้านเรานะครับ
ความรู้สึกเหนื่อย เมื่อย ล้า แต่ว่าต้องการที่มา ฟังเล่ว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อหาให้กับ คนของเราเนี่ยมาพันดือซึ่งเราย่อมเสียสละทิ้งบ้านทิ้งโลกทิ้งล้านมาเนี่ย น่าเย็นใจกับชาวบ้านตาดำๆที่รักษาปกป้องธรรมชาติทุกอย่างนะทุกอย่างไม่ใช่แต่ธรรมชาติทะเลธรรมชาติป่าเขา ทุกอย่างเลย
มาถึงจุดที่ทีมพี่น้องของเปียวมก ที่เขามา ร่วมตัวกันนะครับเรียกร้องอยู่หลายวันเลยนะครับ
นั่นเป็นภาพบรรยากาศล่าสุดจากกอเฉมนักข่าวพลเมืองนะคะเมื่อวานนี้เองค่ะจุดที่พีมูฟปักหลักและเดี๋ยววันนี้เนี่ยเครือข่ายจะนะรักถิ่นเมื่อเช้าเขามีจัดวงเสวนาบ่ายนี้เดินทางไปยื่นหนังสือที่สภาพัฒน์และมีกำหนดเดินทางกลับจังหวัดสงขลาในวันนี้นะคะชาวบ้านบอกนะคะว่าการเดินทางมาทุกครั้งรวมไปถึงครั้งนี้มันมีต้นทุนที่ต้องจ่ายค่ะอย่างช่วงนี้เดือนมกราคมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นฤดูกาลของกุ้งแชบ๊วยนะคะแม้ว่าช่วงนี้ทะเลอ่าวไทยคลื่นลมจะแรงแต่ว่าสำหรับชาวประมงพื้นบ้านที่จะนะ นั่นหมายรวมถึงชาวบ้านที่ปากบางตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาตอนนี้เขายังออกเรือได้นะคะยังจับสัตว์น้ำตามฤดูกาลได้วันหนึ่งจับได้สักประมาณ 15-20 กิโลกรัมขายได้ 200-350 บาททุกวันเลยค่ะทั้งหมดนี้เป็นต้นทุนที่ชาวบ้านสามารถหาได้ในแต่ละวันแต่เมื่อต้องเดินทางมากรุงเทพมาทำเนียบมาสน.มันหายวับไปเลยนะคะคุณผู้ชมคะและที่สำคัญ 200-350 บาทวันหนึ่งเขาใช้เวลาทำงานแค่ 5-6 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะดังนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันจำเป็นที่จะต้องจ่ายละค่ะเพื่อที่จะได้สิทธิ์ในการปกป้องทรัพยากรชาวบ้านเล่าแบบนี้ค่ะเรื่องของการออกทะเลเนี่ยนะคะชาวบ้านบอกว่าเขาออกทะเลตั้งแต่ค่ำแล้วก็กลับเข้าฝั่งประมาณเที่ยงคืนค่ะซึ่งการออกเรือแต่ละครั้งสร้างงานให้กับคนในชุมชนเยอะเลยนะคะหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าอาชีพต่อเนื่องจากอาชีพประมงมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกะนับชาวจะนะเล่าให้ฟังค่ะ
จุดนี้สามารถสร้างงานได้มากเลย เหมือนกับเรามีลูกน้องสองคนกับแฟนเรา ถือจ่ายคนหนึ่งเป็นสามพอสามคนนั้นซึ่งเราจะมีแฟนก่อนนะแฟนของเตียเป็น ลูกน้องเรือนะเขาจะมาช่วยสาวเราจะจ้างเขาในนั้นคนอายุ50-60เขาไม่มีงานกะเขามาช่วยปลดเราก็จ้างให้เขามีงานทำตรงนี้คือได้ทั้งกินได้ทั้งปลาได้ทั้งกุ้งได้ทั้งเบียร์ที่ไปเลี้ยงเขาตรงนั้นได้ ไม่ใช่ชาวที่กัดนี่นะกัดอวนปูก็เหมือนกันเราได้มาจะมีคนทำงานการทำงานในการประมงตรงนี้คือเขาไม่จำกัดอายุว่าเท่าไรให้เราได้เย็นดอกหญ้าขี้การอย่างเดียว จะชื่อจะไม่อด
อาหารทะเลที่เห็นเนี่ยนะคะวันหนึ่ง 15-20 กิโลกรัมที่ชาวบ้านสามารถหาได้กิโลกรัม 250-300 บาทคุณผู้ชมลองคูณเข้าไปค่ะและที่สำคัญอย่างที่การนับบอกว่าอาชีพประมงหนึ่งอาชีพสร้างงานต่อเนื่องได้หลายงานเลยนะคะเอาเฉพาะอันนี้ก่อนเลยค่ะเรือประมง หนึ่งลำเนี่ยอย่างหลักๆแล้วสร้างอาชีพได้สัก3อาชีพนะคะ1คือเจ้าของเรือก่อนนะคะแล้วเรือ1ลำต้องมีลูกเรือบางลำก็อาจจะ1หรือ2คนก็ประมาณสัก3ตำแหน่งงานละเรือ1ลำอาชีพที่2ค่ะไม่เคยแก่เพราะว่าเขาคือคนสาวอวนนะคะคุณผู้ชมทำหน้าที่ในการสาวอวนจับสัตว์น้ำนี่แหละค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยจะมีค่าจ้างรายวันนะคะสำหรับคนสาวอวนเนี่ยค่ะเรือแต่ละลำอาจจะใช้คนสาวอวน 1-2 คนก็แล้วแต่ตกลงกันแล้วแต่ตกลงค่าจ้างกลุ่มอาชีพที่3อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันคนซ่อมอวนค่ะส่วนใหญ่ใช้ไปอวนก็สึกต้องซ่อมนะคะและคนซ่อมอวนส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชนด้วยค่ะและสุดท้ายแม่ค้าคนกลางก็จะมารับซื้อเห็นไหมคะแค่อาชีพประมงพื้นบ้านเนี่ยสามารถสร้างงานได้4กลุ่มและสร้างอาชีพได้มากกว่า4ตำแหน่งนะคะคุณผู้ชม จะทำได้ทรัพยากรต้องสมบูรณ์ค่ะชาวบ้านจึงบอกว่าเศรษฐกิจชุมชนจะขับเคลื่อนได้ต้องรักษาทรัพยากรในท้องถิ่นซึ่งนี่อาจจะไม่ได้ถูกนับรวมใน GDP นะคะแต่อย่างไรในช่วงสถานการณ์แบบนี้พวกเขาต้องรักษาทรัพยากรเอาไว้เพราะสถานการณ์แบบนี้เศรษฐกิจยิ่งยากการทำมาหากินในช่วงนี้ก็ไม่ง่ายค่ะ
การที่เศรษฐกิจที่คนอยู่ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่ว่าทำไมให้เศรษฐกิจชุมชนอยู่ได้ตอนนี้ค่ะสิ่งที่เห็นเนี่ยวิกฤตโควิดเนี่ยคนที่รับมาทำงานที่บ้านไม่ว่าจะเป็นคนที่มาทำกงเด็กรุ่นใหม่ที่รับมาทำประมงเนี่ย ก็มีเพราะว่าเขารู้สึกว่าอยู่ที่นู่นเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเยอะแต่อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาแทบจะไม่อะไรแล้วก็อยู่กับครอบครัวด้วย อาชีพเกษตร อาชีพประมง อาชีพนกเขาอะไรเนี่ยเป็นดูเหมือนว่า ไม่ได้มีมูลค่ามีอะไรมากอะแต่ว่าเขาเลี้ยงตัวเองได้เขาเลี้ยงครอบครัวได้ซึ่งไอ้ตัวเด็กตัวเนี้ยแทบจะไม่มีหน่วยงานที่มาแบบมาเก็บข้อมูลอะเราก็เลยรวมกับชุมชนนะคะ ที่จะรวมกันเก็บข้อมูลตรงนี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนมันอยู่ได้เพราะฐานทรัพยากรนี่สมบูรณ์นะ
แฟงเล่าเรื่องของจะนะให้คุณผู้ชมฟังบ่อยค่ะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะฟังเรื่องของจะนะในแง่มุมไหนลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาผ่านทาง Facebook Live นะคะแต่จะบอกว่าจะนะเขาไม่ได้มีดีแค่ประมงพื้นบ้านเท่านั้นค่ะล่าสุดมีข้อมูลการสำรวจศักยภาพของจะนะในช่วง 10 ปีเอาเฉพาะ 3 ตำบลก่อนนะคะตลิ่งชันนาทับสกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเขาพบว่านอกจากประมงมีเกษตรด้วยค่ะมีการทำนานะคะ2อาชีพนี้แน่นอนเป็นอาชีพดาวรุ่งค่ะแต่อาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่ถือว่ารุ่งมากสำหรับจะนะก็คือทำกรงนกเขาชวานะคะที่บอกว่ารุ่งเพราะว่าราคามีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักแสนคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะคะข้างๆแฟงตรงนี้ค่ะ pre-order นะคะไม่ใช่ว่าโทรสั่งปุ๊บได้ปั๊บนะคะ pre-order ค่ะสั่งจองแล้วกรงนกเขาชวา1กรงเนี่ยใช้เวลาทำสัก 5-7 เดือนที่เห็นในภาพนี้ยังไม่ครบนะคะต้องมีผ้าคลุมมีที่แขวนจองกันล่วงหน้าและถือว่าตอนนี้เป็นอาชีพที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดในสถานการณ์โควิด -19 ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองจะนะรักถิ่นคุณวนิสาจันหอมค่ะ
วันหนึ่งก็ตกประมาณ700กว่าบาท
3,000 ถึง 3,500 ได้
พอดีไปทำงานอื่นก็กลับมาทำกรงทำงานอื่นก็กลับมาทำกรงที่บ้าน
คือบางทีต่างประเทศจะซื้อนกตัวที่ดีที่สุดในจะนะแล้วก็ไปซื้อกรงตัวใบที่ดีที่สุดในจะนะก็ซื้อกลับไปต่างประเทศ
ของนกคือชุมชนของเราคือจะทำอะไรที่ว่าแบบ คืออยู่ได้ ทำได้ทุกวันแบบทำเช้าทำเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะคืออยู่กับบ้านพวกก็เลยส่วนมากของอาชีพของพวกพี่คือเป็นคนแก่ก็เหลาซี่ได้อะค่ะ คือไม่ต้องไปทำงานที่ไหนคือทำกับบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปด้วยทำกรงไปด้วยอะค่ะภูมิปัญญาชาวบ้านที่ว่าดั้งเดิมบรรพบุรุษเขาให้มาค่ะพี่ยัง40 กว่าก็จบปริญญาตรีก็กับอาชีพกรงนกแม่พี่ทำกรงนก กรง standard คือกรงพื้นแบบใส่ลูกนกอะไรประมาณนี้ไม่เราไม่ต้องประกอบอะไรคือเสร็จท้ายก็พาไปส่งที่ตลาดนะคะ5 แยก ก็ประมาณมีราคาก็200ลงมา
มันก็ดีอย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องออกไปหางานข้างนอกทำนะมีงานที่บ้านทำอยู่แล้ว หรือว่าเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงอาชีพ สบายๆเลยนะ
ขั้นตอนก็ต้องเราซี่ก่อนนะ ก็มาหวายอะไรต้องมาประกอบอะไรแบบนี้ แบบกลมถุงลูกละ120 บาทเพราะว่าประมาณ4 วันจะได้10 ลูกได้ ไปค้าขายที่มาเลก็ไปแล้วนั่นแหละพอเขาหยุดก็นั่นค่ะปิดไม่ทำงานอะไรก็มาทำกรงที่บ้าน
เป็นกุ๊กอยู่ในมาเล มาเป็น10 กว่าปี สุดท้ายก็ต้องกลับมาบ้านเพราะด่านปิดในช่วงเจอวิกฤตโควิด ก็เลยกังวลเหมือนกันว่าจะทำอะไรดีกลับมาบ้านก็ย้อนหลังไปถึงคนแก่คนเฒ่าเขาเลี้ยงเรามาก็ใช้อาชีพทำกรงนก ถึงพอเริ่มมาทำก็รู้สึกโอเคอะค่ะมันแก้ปัญหาได้กรงเราก็ขายดีอยู่ ก็ตอนนี้ก็สบายใจอะค่ะ รายได้มีข้าวเป็นประจำวัน วันหนึ่งก็ตกประมาณ700 กว่าบาท ในช่วงวิกฤตตอนนี้โรงงานก็ปิดอะไรก็ปิด แต่ว่ากรงนกยังไม่มีวันปิด ทำได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าแล้งเราทำได้ตลอดค่ะ
ชัดเจนค่ะเป็นอาชีพที่ทำได้ทุกสถานการณ์และทุกฤดูกาลนะคะเคยมีการศึกษาข้อมูลค่ะพบว่ากรงนกเขาชวา1ตัวสามารถสร้างอาชีพต่อเนื่องให้คนในพื้นที่ได้มากกว่า10อาชีพนะคะมีอาชีพอะไรบ้างตั้งแต่ตัดไม้ไผ่ตัดหวายเหลาซี่กงขึ้นรูปทำตะขอแต่ละขั้นตอนเนี่ยเขาต้องมีช่างฝีมือที่มีความถนัดเฉพาะรับหน้าที่ช่วยกันทำไปค่ะกรงนกเหล่านี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะส่งออกนะคะส่งออกไปที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียสิงคโปร์และอินโดนีเซียนี่เป็น3ตลาดใหญ่ที่รองรับและมีศักยภาพอย่างต่อเนื่องเพราะมีการส่งออกอย่างต่อเนื่องไม่เคยขาดค่ะนี่ถือว่าเป็นข้อมูลระดับชุมชนที่คนในชุมชนพยายามจะช่วยกันทำนะคะคุณผู้ชมแต่อย่างไรข้อมูลเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญในการคิดคำนวณต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์ระดับชุมชนค่ะ นอกเหนือจากเรื่องประมงเรื่องเกษตรเรื่องกรงนกเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปรู้จักภูมิปัญญาของชุมชนนะคะเป็นภูมิปัญญาที่ใช้ชื่อว่าปลาเค็มฝังทรายเคยได้ยินไหมคะภูมิปัญญานี้นะคะถูกฟื้นขึ้นมาจากกิจกรรมของเด็กรักหาดสวนกงค่ะเป็นกลุ่มเด็กเยาวชนในพื้นที่บริเวณหาดสวนกงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะปลาเค็มฝังทรายที่ว่าเนี่ยเด็กๆเขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเอาปลาสดที่ได้จากทะเลค่ะไปฝังในทรายที่อยู่ที่นั่นแหละค่ะสามารถที่จะยืดระยะเวลาการเก็บปลาได้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาการถนอมอาหารส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นติดตามเรื่องนี้กับน้องมดตัวแทนยางหมากในช่วงอวดดีค่ะ
บางไม้ไผ่นะคะ มันก็ปลาหลากหลายชนิดปะปนกัน
นี่เป็นปลาสดๆจากทะเลจะนะสำหรับทำปลาเค็มฝังทราย เป็นภูมิปัญญาโบราณที่เป็นการถนอมอาหารทำให้รสชาติปลาเค็มอร่อยยิ่งขึ้น วันนี้หมดชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาร่วมเรียนรู้ลงมือทำเริ่มจากการทำความสะอาดปลาและนำไปหมักด้วยเกลือห่อด้วยกระดาษหนาสองชั้นก่อนจะนำไปฝังทรายระดับความลึกที่ใช้ฝังอยู่ที่1 เมตร ซึ่งระยะเวลาฝังอย่างน้อย10 วัน โดยมีเสาไม้ผูกเชือกเอาไว้เป็นสัญลักษณ์
ได้เรียนรู้ได้ ศึกษาแบบเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชุมชนที่นี่ได้ทำกิจกรรมเหมือนทำปลาเค็มฝังทรายมันเป็นการเรียนรู้จากคนนอกพื้นที่ที่นราธิวาสก็มีทะเลแต่ว่าบ้านผมไม่ได้ติดทะเลก็เลยไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้แต่ได้มาที่นี่ก็คือเป็นการเปิดโลกใหม่แบบเรียนรู้วิถีชีวิตของคนที่นี่ครับ
ก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าปลาแล้วก็ปูกุ้งแบบนี้จะอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ ชาวบ้านที่นี่ได้รายได้จากตรงนี้มากพอสมควรแล้ว เหมือนที่ได้คุยกับพี่ๆตรงนี้เขาบอกว่าทะเลก็เหมือนตู้ ATM อยากได้รายได้ตอนไหนก็คือสามารถลงได้ไปตลอด 24 ชั่วโมง
ก็รู้สึกดีรู้สึกภูมิใจที่ว่าแบบเราได้เผยแผ่ความรู้เกี่ยวกับ ความเป็นธรรมชาติของทะเลให้คนอื่นได้รับรู้ บางคนก็ที่ว่าเพิ่งได้มา ที่ว่ามาถามบางว่านี่คือปลาอะไรอ่ะแล้วก็นี่คือปลาอะไรนะเราก็แนะนำให้ว่าลองทำแบบนี้นะลองทำมันผือนะ ก็รู้สึกดีใจที่เขาอยากรู้เกี่ยวกับความเป็นธรรมชาติของบ้านเราสวนกุยเทนีค่ะ
ชายหาดบ้านสวนกงมีชุมชนขนาดเล็กกว่า 125 ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงชายฝั่งเป็นหลัก พึ่งพาทรัพยากรชายหาดและทะเลหน้าบ้านของตัวเอง รวมถึงสัตว์น้ำที่เป็นแหล่งอาหารแหล่งทำกินที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
ก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้ใหญ่นะคะที่เป็นคนอนุรักษ์พอตอนนี้เนี่ยเป็นรุ่นพวกเราแล้วเนี่ยพวกเราก็เลยศึกษาข้อมูลภูมิปัญญาพอเราเก็บข้อมูลเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยในตัวเนี่ยเราจะเอาไปทำที่อะไรได้บ้างที่ให้มันก่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ก็เราก็อยากให้คนนอกพื้นที่เนี่ยได้รู้จักแล้วก็สัมผัสจะนะเหมือนกับที่พวกเราได้รู้จักแล้วก็ได้สัมผัสกับสิ่งที่ดีๆที่มีอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพวกเราพยายามที่จะนำเสนอแล้วก็พยายามที่จะบอกว่าจะนะเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธการพัฒนาไม่ได้ปฏิเสธความเจริญรุ่งเรืองแต่พวกเราก็พยายามที่จะทำในรูปแบบของพวกเราอยู่รูปแบบที่ชาวจะนะต้องการให้เป็น
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พวกเราได้มาเรียนรู้ ซึ่งหลังจากนี้ข้อมูลและผลจากการศึกษาภูมิปัญญาชุมชนจะนำมาต่อยอดเป็นห้องเรียนสาธารณะที่เยาวชนในพื้นที่ร่วมกันเปิดบ้านของตัวเองรับคนข้างนอกเข้ามาเรียนรู้และทำความรู้จักจะนะไปด้วยกันนะคะ
ย้ำคำของไคริยะอีกทีนะคะ ชาวบ้านไม่ได้ปฏิเสธการพัฒนาค่ะ แต่การพัฒนาจะนะจำเป็นที่จะต้องสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมและพัฒนาตามต้นทุนเดิมที่จะนะมีอย่างเหมาะสมนะคะ ดูเหมือนว่าทิศทางเรื่องนี้รัฐบาลจะเห็นด้วยกับชาวบ้านเพราะล่าสุดเห็นบอกเคาะมาแล้วให้ทำ SEA ตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว สั่งให้ทบทวนกันใหม่ศึกษาการจัดทำทางเลือกระดับยุทธศาสตร์ เพื่อจะวิเคราะห์ว่าอะไรดีที่จะเหมาะกับจะนะนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นวันนี้เราทบทวนกันหน่อยค่ะ ไม่เรียกว่าเป็นการเช็คการบ้านนะคะ แต่ว่าอยากจะทบทวนกันว่า SEA ที่บอกว่าต้องทำต้องเดินหน้า วันนี้ไปถึงไหนกันแล้วนะคะคุยกันกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านในรายการออนไลน์ต่อสายเข้ามานะคะดร.ศรีนาถตรีวันชัยค่ะอาจารย์จากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะและอีกหนึ่งท่านค่ะบังแกนสมบูรณ์คำแหงค่ะที่ปรึกษาเครือข่ายจะนะรักถิ่นนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ค่ะขอเริ่มที่บังแกนก่อนนะคะบังแกนเปิดไมค์ก่อนได้เลยค่ะต้องอัปเดตก่อนค่ะบังแกนค่ะล่าสุดคือเมื่อวานนี้เครือข่ายจะนะรักถิ่นขึ้นมากรุงเทพนะคะตามหมายเดิมเมื่อวานต้องรายงานตัวแต่แม้ถูกเลื่อนไปเป็น2
ครับครับครับ
มีนาคมวันนี้ชาวบ้านเป็นยังไงบ้างคะบังแกนคะ
ก็ ถือว่ามีความชัดเจนในเรื่องของคดีนะว่าทางตำรวจเนี่ยเขาจะส่งฟ้องหรือไม่ส่งฟ้องทีแรกก็ลุ้นกันอยู่นะครับว่าทางเจ้าพนักงานอาจจะมีความเมตตาเพราะว่าข้อหาที่เราโดน การสลายการชุมนุมแล้วก็ใส่ข้อหาเราไป3ข้อหาเนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยชอบธรรมเท่าไหร่นะครับเราก็หวังว่าทางส่วนตำรวจเนี่ยอาจจะลดข้อกล่าวหาหรือไม่ก็อาจจะ สั่งไม่ฟ้องอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าก็ทำให้ชัดเจนเมื่อวานนะครับว่า เขาก็ส่งสำนวนเพื่อให้อัยการต่อไปนั่นหมายถึงว่าทางตำรวจเองก็เห็นด้วยกับการฟ้องชาวบ้านในครั้งนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ในส่วนวันนี้เองเนี่ย พี่น้อง มีเวทีเสวนานะครับเมื่อเช้าว่าด้วยเรื่องของ SEA นี่แหละครับที่จริงก็ เดิมเนี่ยวางแผนไว้ว่า น่าจะมีทาง ตัวแทนของสภาพัฒน์เนี่ยมาร่วมเวทีด้วยซึ่งก็อาจจะถือโอกาสที่จะให้หารือเรื่อง SEA ด้วยนะครับแต่ว่า ปรากฏว่าในเวทีเสวนาก็ไม่มีนะครับ
อืม
จึงตอนช่วงบ่ายวันนี้ครับ เลยคิดกันว่าไหนๆก็มาถึงกรุงเทพแล้วนะครับก็จะไปที่สภาพัฒน์นะครับไปเพื่อยื่นหนังสืออีกฉบับหนึ่งเพื่อถามเรื่องความคืบหน้าเรื่องกระบวนการ
ค่ะ
SEA นะครับว่าทางสภาพัฒน์ได้รับนโยบายอะไรมาจากรัฐบาลหลังจากนี้แล้วก็จะดำเนินการยังไงต่อนะครับ
ค่ะค่ะในทางคดีเดินหน้ายังไม่หยุดนะคะทางคดีเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ยังไปต่อแต่
ครับ
SEA ที่บอกว่าต้องทำต้องทบทวนต้องคิดตอนนี้หัวโต๊ะคือสภาพัฒน์ เริ่มต้นหรือยังบางแกนคะเอาจริงๆ
ครับ
SEA เริ่มหรือยัง
ก็อาจจะไม่เป็นทางการนะครับก็ทราบว่ามีการพยายามประสานงานกันภายในนะครับเพื่อจะได้รับรู้แนวทางนะครับว่าในส่วนของพวกเราเองนะครับคิดเห็นกันยังไงแล้วก็เข้าใจว่าทางตอนนี้ผมคิดว่าทางสภาพัฒน์เองก็ต้องหารือกับทางรัฐบาลด้วยนะครับหลังจากที่มีมติครม.นะครับอาจจะเป็นแนวทางที่นายกรัฐมนตรีที่จะให้แนวทางว่าควรจะดำเนินการเรื่องนี้แค่ไหนยังไงนะครับแล้วก็ น่าจะมีการนัดพูดคุยในไม่ช้านี้แหละครับอันนี้คาดหวังไว้อย่างนั้นนะครับแต่ว่าที่ทราบการประสานการล่าสุดภายในเนี่ยก็ได้ข่าวว่าทางสภาพัฒน์เนี่ยเขาก็อยากจะปรึกษาหารือกับ ภาคีที่เกี่ยวข้องนะครับทุกภาคส่วนเนาะหมายถึงว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียสัก2 3 4 กลุ่มเนี่ยนะครับแล้วก็กลุ่มหนึ่งก็คือก็น่าจะเป็นพวกเราที่เขาคงอยากจะถามความเห็นนะครับว่าในกระบวนการที่เขาจะดำเนินการเบื้องต้นอย่างน้อยที่สุดก็คือด่วนๆตัวนี้ก็ต้องตั้งกลไกขึ้นมาใช่ไหมครับอาจจะเป็นคณะกรรมการกำกับการขับเคลื่อน
ค่ะ
SEA อะไรพวกนี้นะครับเข้าใจว่าเขาเองอยากจะฟังทุกฝ่ายเพื่อที่จะให้การออกแบบเรื่องการเซตกระบวนการการเซตกลไกออกมาให้มันมีความเป็นธรรมมากที่สุดตามที่เรา ร้องไปนะครับซึ่งเรายืนยันหลักการนะครับว่า ในการเซตกระบวนการโดยเฉพาะเรื่องกลไกเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับหมายถึงว่าองค์ประกอบจะต้องครบถ้วนและก็เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายด้วย
อืม
นะครับแล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างตรงไปตรงมาไม่มีการแทรกแซงจากใครนะครับและก็ใช้หลักวิชาการในการไปทำงานเรื่องนี้ให้มันมีคำตอบเพื่อที่จะให้รัฐบาลได้ เป็น เครื่องมือในการตัดสินใจต่อโครงการนี้ต่อไปในอนาคตครับอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามพูดกับ
ค่ะ ค่ะ
ปรมัตถ์ตลอดครับ
จุดยืนของเครือข่ายจะนะรักถิ่นนะคะคุณผู้ชมก็คือกระบวนการต้องเกิดขึ้นบนการมีส่วนร่วมแล้วก็ต้องถูกยอมรับจากทุกฝ่ายคงต้องถามอาจารย์ศรีนาถต่อ SEA ที่จะนะไม่ใช่กรณีแรกของประเทศไทยนะคะจริงๆมีหลายกรณีก่อนหน้านี้แต่อย่างภาคใต้อาจารย์ค่ะคงต้องเทียบเคียงกับกรณี SEA ของโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่เทพาเราเอามาเทียบกับกรณีของจะนะเนี่ยแน่นอนมันมีบทเรียนละค่ะครั้งก่อนหน้าแต่อย่างจะนะเนี่ยอาจารย์มองว่าต้องเริ่มยังไงกระบวนการมีส่วนร่วมแบบบางแกนว่าคิดว่าไม่ง่ายถูกต้องไหมคะอาจารย์คะ
ครับ จริงๆกระบวนการในเชิงการทำ SEA เนี่ยก็จะมีในส่วน การตั้ง ขอบเขตเบื้องต้นว่าจะศึกษาขอบเขตประมาณไหนก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะเริ่มด้วยการ ตั้งคณะกรรมการกำกับนะครับเพื่อนำไปสู่การ หาทีมที่จะมาศึกษา SEA นะครับซึ่งขั้นตอนตรงนี้ครับผมคิดว่า กลไกที่ทางบางแกนพูดถึงเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าจริงๆต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องร้อนนะครับเพราะฉะนั้นกลไกในการพูดคุยเพื่อให้ได้โจทย์เริ่มต้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขอบเขตในเชิงพื้นที่ขอบเขตในประเด็นศึกษาเนี่ยมันเป็นที่ยอมรับร่วมกันนะครับเพราะว่า SEA เป็นเรื่องระยะยาวเป็นเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์นะครับแล้วก็มองทางเลือกหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นส่วนที่สำคัญและคิดว่ากลไกนี้สำคัญครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดมองในเชิงบทเรียนของโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพากับขั้นตอนที่ทำนะครับผมคิดว่าอาจจะมี2ส่วนใหญ่ๆที่คิดว่าเป็นบทเรียนได้นะครับก็คือในส่วนของ การศึกษาเนี่ยมันจะมองมิติที่คล้ายๆกันก็คือเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งข้อมูลส่วนหนึ่งเนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์จาก SEA โรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นข้อมูลฐานศักยภาพพื้นที่และก็การคาดการณ์ในอนาคตนะครับโดยเฉพาะประเด็นพลังงาน ส่วนการมีส่วนร่วมนะครับเป็นประเด็นที่2ก็คือว่า ทุกขั้นตอนเนี่ยชาวบ้านรวมถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยก็ควรจะมี ส่วนร่วมในทุกขั้นตอนนะครับโดยเฉพาะการมองในระยะยาวนะว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนที่แต่ละฝ่ายมองเห็นเนี่ยเป็นอย่างไรและจริงๆมันควรจะมีทิศทางที่ทุกฝ่ายยอมรับด้วย
อืม
เพื่อที่จะทำให้การกำหนดทางเลือกเนี่ยไม่ไปจมอยู่กับ แผนหรือ แนวทางการพัฒนาที่ถูกผลักดันด้วยภาคเอกชนหรือว่าหน่วยงานที่ไม่ได้มองภาพยาวตั้งแต่ต้นนะครับซึ่งอันนั้นเป็นจุดที่ทำให้เกิดความขัดแย้งซึ่งผมคิดว่าตรงนี้อาจจะต้องเรียนรู้จากเคสของโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาด้วยครับ
ค่ะ อาจารย์คะแฟนขอเจาะไปในรายละเอียดเลยค่ะ SEA เนี่ยสังคมไทยอาจจะไม่ค่อยได้ยินเราได้ยินกันบ่อยๆก็ EIA EHIA SEA คือการประเมินทางเลือกวิธีการตั้งกรอบว่าเราจะพิจารณาเรื่องอะไร มันจะเหมือนกันไหมคะกับกรณีเทพาหรือว่ามันต้องตั้งกรอบแตกต่างกันอย่างไรโจทย์มันต้องยังไงคะอาจารย์
ครับ กรณีโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่เทพาเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องพลังงานครับ เพราะฉะนั้นในโจทย์ประเด็นหลักที่ต้องตอบให้ได้ก็คือว่าเราจะมีพลังงานใช้ตามเป้าหมายที่ต้องการนะครับซึ่งคือคาดการณ์ในอนาคตว่ามี พลังงานต้องการเท่าไหร่เนี่ยเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ SEA ก็ต้องในทุกๆทางเลือกก็ต้องตอบโจทย์หลักอันนี้ก็คือมีไฟฟ้า ให้ มีพอใช้นะครับแล้วก็มีความมั่นคงยั่งยืนนะครับแต่กรณีของจะนะจะต่างกันครับเพราะว่าประเด็นที่อ้างถึงมันเป็นประเด็นเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจในเชิงพื้นที่ครับ
อืม
ทีนี้แนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจเชิงพื้นที่ ไม่ได้ใช้กิจกรรมทางเศรษฐกิจประเภทเดียวเช่นไม่ได้เน้นเรื่องพลังงานอย่างเดียวก็ได้อาจจะพูดถึงอุตสาหกรรมใช่ไหมครับหรือถ้าไม่ใช่อุตสาหกรรมนำไม่ใช่อุตสาหกรรมหนักไม่ใช่อุตสาหกรรมที่เป็นปิโตรเคมีก็ยังมีทางเลือกอุตสาหกรรมอีกหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมแปรรูปนะครับการทำเกษตรก้าวหน้า การ พัฒนาภาคการศึกษาต่อยอดจาก ภาคการศึกษาของทางอิสลามอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้จะต่างกันกับเคสของกระบี่เทพาซึ่งเน้นประเด็นพลังงานแต่ว่าของจะนะจะเป็นการเน้นประเด็นในเชิงพื้นที่ครับผม
อ๋อแปลว่าจะมีโจทย์เหมือนมิติเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมคล้ายๆกันแต่ว่าโจทย์แรกที่จะตั้งจะทำให้ลงลึกเรื่องอะไรอันนี้ต้องคิดก่อน ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับซึ่งเป้าหมายแต่ละด้านจะต่างกันครับอย่างเช่นมิติเศรษฐกิจถ้าเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ย ประเด็นโรงไฟฟ้าก็จะเป็นว่าเราจะมีพลังงานใช้เพียงพอได้อย่างไรนะครับผลประโยชน์เศรษฐกิจจะเพิ่มการจ้างงานมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการพัฒนาเชิงพื้นที่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นทั้งรายได้นะครับการลดความเหลื่อมล้ำนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเป้าหมายที่ต่างกันได้ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะทีนี้คงต้องกลับไปถามที่บางแกนแล้วเครือข่ายจะนะรักถิ่นมองเป้าหมายอย่างไรเพราะโจทย์แรกมันสำคัญค่ะบางแกนตอนนี้ข้อเสนอของทางเครือข่ายมองโจทย์แรกยังไงคะ
คือผมคิดว่ากระบวนการ SEA เนี่ยถ้ามันทำกันได้ดีเนี่ยมันจะจัดการ คลี่คลายความขัดแย้งได้นะครับแล้วก็เราคิดว่ามันจะทำให้ พี่น้องชาวบ้านด้วยกันเองเนี่ยได้มีสิทธิ์มีส่วนในเรื่องของการได้ออกแบบการพัฒนาพื้นที่ของตัวเองได้ อย่างมีประสิทธิภาพและก็ยืนอยู่บนหลักวิชาการด้วยผมคิดว่าเราจะได้ไม่ต้องมาถกเถียงกันบนฐานของความรู้สึกใช่ไหมฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าต่างคนก็เอาความรู้สึกกันมาคาดการณ์กันว่าจะเป็นแบบนั้นจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าในกระบวนการ
ค่ะ
SEA เนี่ยถ้าเราเข้าใจมันด้วยแล้วก็ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญโดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าเซตกระบวนการให้ดีเหมือนที่อาจารย์ว่าแล้วก็ใช้หลักวิชาการเป็นจับแล้วเอาความคิดเห็นพี่น้องมาเติมเต็มเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้นี่แหละครับก็จะเป็นทางออกแล้วก็เป็นบทบาทที่ทางฝ่ายรัฐบาลเองก็ควรทำเราคาดหวังไว้แบบนั้นนะครับ
ค่ะทีนี้ทางเครือข่ายมองว่าจะควรจะต้องศึกษาเชิงลึกในแง่ของตัวนิคมอุตสาหกรรมหรือมองภาพรวมของจังหวัดนะคะ
ผมคิดว่าต้องใช้พื้นที่จังหวัดตั้งเป็นอย่างน้อยนะเพราะว่าเราดูแค่พื้นที่ในโครงการ3ตำบลเนี่ยมันคงไม่พอ
อืม
นะครับเพราะว่าองค์ประกอบในเรื่องของคือเวลาเขาอ้างว่าเขาจำเป็นจะต้องมีนิคมอุตสาหกรรมก็ต้องดูว่าในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยมันมีอยู่แล้วกี่แห่งกี่ที่แล้วก็มีปริมาณการใช้ที่เพียงพอหรือไม่เพียงพอยังไงซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่งในมิติทางเศรษฐกิจใช่ไหมครับมิติด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องดูภาพรวมเพราะถ้าเราดูเฉพาะจุดเนี่ยมันก็ยากเรื่องทะเลนะมันเป็นเรื่องกว้างใหญ่ที่จริงเราอยากจะเสนอให้ศึกษาไปถึงอ่าวที่เทพาที่หนองจิกด้วยซ้ำเพราะถ้าเราดูภาพกว้างทางทะเลเนี่ยมันจะเป็นทะเลที่เชื่อมต่อกันเพราะฉะนั้นเวลาเราศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมด้านทะเลเนี่ยมันก็ต้องครอบคลุมองค์คาพยพเหล่านี้ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะค่ะ
มิติทางสังคมเนี่ยอันนี้แน่นอนโอเคแหละมันอาจจะโฟกัสไปที่พื้นที่3ตำบลแต่ว่าเราต้องเข้าใจบริบทในพื้นที่นะครับว่าองค์ประกอบในลักษณะแบบนี้มันก็คาบเกี่ยวไปถึงจังหวัดชายแดนใต้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายึดหลักเหมือนที่อาจารย์ว่าด้านมิติด้านสังคมสิ่งแวดล้อมด้านเศรษฐกิจมาศึกษาร่วมกันเนี่ยผมคิดว่าภาพใหญ่ในระดับจังหวัดเนี่ยเราก็พอรับได้นะครับมันก็จะทำให้เห็นข้อสรุปด้วยว่า ผลจากการศึกษาที่เป็นภาพที่มันสามารถอธิบายได้ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาทั้งจังหวัดซึ่งก็น่าจะเป็น
ค่ะ
แนวโน้มที่ดีในอนาคตด้วยนะครับในการเอาไปใช้ออกแบบพัฒนาเรื่องอื่นๆได้ในจังหวัดนะครับ
ค่ะเอาละค่ะพอได้เห็นภาพนะคะขอบคุณทั้งอาจารย์ศรีนาถแล้วก็บางแกนที่ร่วมพูดคุยในรายการยังคงต้องตามกันต่อวันนี้เริ่มต้นแล้ว SEA จะนะแต่ยังเริ่มไม่เป็นทางการเรารอการเริ่มอย่างเป็นทางการนะคะและที่สำคัญการสื่อสารสู่สาธารณะเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องคุยกันเรื่องนี้วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามนะคะพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ